อลังการนักร้องหนุ่มคนดังอึ้ง ถูกแม่ยกเปย์จัดหนักเนื่องในวันเกิด อลังการดาวล้านดวงมากๆสำหรับของขวัญวันเกิดศิลปินขวัญใจคลับ ตรี ชัยณรงค์วันคล้ายวันเกิด สามสิบสี่ ปี ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดอะไรไม่ใหญ่โต มีเพียงแค่ไลฟ์สดร้องเพลงให้หายคิดถึงแบบเรียบง่ายแต่เหล่าแฟนคลับจัดเต็ม ไม่มีแผ่วส่งของขวัญไปให้ที่บ้านซึ่งเต็มไปด้วยมาลัยและดอกไม้ธนบัตรรวมถึงเค้กวันเกิดและสิ่งของต่างๆอีกมากมาย อีกทั้งยังมีมอเตอร์ไซค์รุ่นโปรดอีกหนึ่งคัน ที่แฟนคลับจะส่งมาให้ถึงบ้านเรียกได้ว่าใครเห็นต้องร้องว้าว รวมทั้งตรีถึงกับเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าแฟนคลับจะส่งมาให้มากมายขนาดนี้ ตรี ชัยณรงค์เผยว่าความรู้สึกตกใจมากครับ ตั้งแต่เริ่มมีคนส่งของมาที่บ้าน ทยอยส่งมาเรื่อยๆ เพราะปีนี้ตั้งใจแค่จะจัดไลฟ์สดร้องเพลงในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก่อนวันเกิดหนึ่งวันไม่ได้จัดงานจริงจัง ยอมรับว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ของเยอะเลยจริงๆ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆ ที่ส่งของมาให้มากมายขนาดนี้ ยังเห็นคลิปตัวแทนครอบครัว เค แอล ที คนรักตรี นำสิ่งของที่จำเป็นไปแจกตามสถานที่ต่างๆ ยังรู้สึกอบอุ่นใจ ก็อยากจะขอบคุณที่ยังรักตรี ชัยณรงค์ที่อยู่ดูแลกันมาตลอด ตั้งแต่วันแรก ขอบคุณจริงๆจากใจครับ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม.